อ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนใช้งานตัวรันนะครับ Xeno นะสำหรับคนที่ทำไม่เป็นเลยนะครับนะ ที่เมนๆกันมานะ อันดับแรกเลยนะ ให้ทุกคนนะครับรันตัวรัน Xeno ขึ้นมาก่อนนะครับ ในยามที่รันขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ รันตัวเกมขึ้นมาต่อเลยนะครับ จะเป็นตัวเกมปกติหรือตัวเกมอะไรก็ได้นะครับ หรือจะเป็นตัวเกมของBlockstack ก็ได้นะครับนะ ได้หมดนะ หลังจากที่เราเข้าเกมแล้วนะครับ ให้เราเข้า map ไหนก็ได้นะครับสัก map หนึ่งเดี๋ยวผมจะเลือกเป็น map นี้เลยละกันนะครับ เข้ามาก่อนเลยนะอันดับแรกนะครับ ก็รอมันเข้าสักครู่นะ ปัญหาที่หลาย ๆ คนพบเจอกันนะครับ ก็จะเป็นการ inject ไม่ได้นะ ประมาณนี้นะครับนี่ inject แล้วมันจะไม่ขึ้นข้อความนะ แล้วมันก็จะรันไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ ให้เรานะครับ เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็มาที่ตั้งค่า นะครับผม แล้วก็มาที่ Auto Attack นะครับผม เปิดมาปุ๊บนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ให้เราปิด ไปหนึ่งที แล้วก็ปิด ตัวเกมไปเลยนะครับ แล้วเราก็มาเปิดใหม่อีกรอบหนึ่ง นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวขอเข้าสักครู่นะครับ อ่ะ โอเค ปึ๊บ แล้วก็เข้าเกมใหม่อีกทีนึงนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่ามันจะรันได้หรือเปล่านะครับ อ่ะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะรันได้หรือเปล่านะ เคลียร์ นี่นะครับ ตัวรันเดิม สคริปต์เดิมนะครับ รันปึ๊บ นี่นะครับ ก็ รันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟังก์ชันต่างๆทำการเพิ่มมาแล้วนะครับ ของ map Dig It นะครับ ก็ลองไปใช้กันดูนะ เพิ่มได้เพิ่มหลายอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะ ฟังก์ชันนี้นะครับผม นะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการใช้งานตัวรันนะครับสำหรับใครที่รันไม่เป็นแล้วก็ทำไม่ได้นะครับ ก็ผมมาสอนวิธีการทำก็มีประมาณนี้ครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ ก็ขอบคุณครับ